อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เราให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง เราจะเป็นย่าให้ทุกคนได้ดู ดูแล้ว รอดแน่นอน โอ้ยหิมะ กูไม่ได้กลมกลืนอีกแล้ว กูอยากเป็นหญ้าสีเขียว แต่มึงให้หญ้าสีขาวกูมา หมาที่ไหนวะ หมาใคร ไม่ใช่หมาโกจิวไอ้มึงใครเนี่ยมึงใช่จิวใครเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยผีอะไรผีอะไรผีอะไร
Yeah, boy.
อย่าล็อกไวเลอร์ล็อกไวเลอร์ เฮ้ยเอากูกดปุ่มผิด
Oh my god, what is that? Oh my god, what is that?
จะไม่มีหมาใช่ไหมล่ะ เฮ้ย แปลกๆ
神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击的链接我简历。
อุ้ยไอเชี่ย ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้ว ใจด้วยใจด้วยไม่กูไม่อยากเป็น ป้าใจเย็นเราคุยกันได้ป้าอุ้ยหมากัดกูกูกัดหมาแอว กูกัดหมาหมากัดกู ต่อไปอีแก่อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยยาด้วยยาไม่อยากตายตอนนี้ยาไม่อยากตายตอนนี้ยาไม่อยากตายตอนนี้ คืออะไรก่อน จะโดนอีกแล้วเหรอ กูโดนอีกแล้วเหรอกูโดนอีกแล้วอะไรเนี่ย หยุดกัดกูดิอีเจ๊ ทำไมต้องเป็นกูวะ
Nice.
โอ้ยกัดกูอยู่นั่น เอาเหอะ โอ้ยเอาเหอะกูไม่เป็นแล้วก็ได้ย่าน่ะ จำไว้เลยอีป้าแฝดสี โอ้ย คนพอเถอะ เลิกภารกิจการเป็นย่า เท่านี้เลิกจบ ไม่เอาแล้ว